ริญพร เวลานั่งรถไปกับคนขับรถ คนขับรถก็มักจะเปิดโอกาสก่อนว่าถ้าผมมีกลิ่นปากนี่ก็ช่วยบอกผมด้วยนะอาตมาก็บอกว่าถ้าอาตมามีกลิ่นปากนี่ ก็ช่วยบอกอาตมาด้วยนะ คือเปิดโอกาสซึ่งกันและกันถ้าหากว่าไม่เปิดโอกาสเนี่ยเราต่างก็คุ้นกับกลิ่นของเราโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยมีกลิ่นไหม คือจริงๆแล้วเนี่ยกลิ่นของเราเนี่ยจริงๆอาจจะฆ่าคนอื่นได้สบายๆเลยท่าน นะเพราะค่อนข้างโหดร้ายพอสมควรแต่เราชินไงชินแล้วก็ไม่รู้ว่ากลิ่นเราเนี่ย มันรุนแรงขนาดไหนและต่างคนก็ต่างไม่เปิดโอกาสแล้วเดินทางไปด้วยกันทั้งคู่ในรถในห้องโดยสารแคบๆมันก็เดินทางด้วยความกระอักกระอ่วน เพราะไม่เกิดการแก้ไขไม่เกิดการพัฒนาในเรื่องของกลิ่น เช่นเดียวกันเลยท่านถ้าหากว่าในชีวิตการเดินทางของชีวิตครอบครัวสามีภรรยาไม่ได้เปิดโอกาสเพื่อที่จะให้เตือนกัน ในข้อบกพร่องของตัวเอง นะลูกหลานไม่ได้เปิดโอกาสให้พ่อแม่เตือนก็กลายเป็นว่าการเดินทางชีวิตครอบครัวก็ไปด้วยความกระอักกระอ่วน ไม่ได้ปลอดภัยแล้วก็ไม่ได้มีความสุข ในการเดินทางของชีวิตจริง ดังนั้นเมื่อเราได้เห็นในมิติที่ว่า อะไรก็ตามทีที่เปิดโอกาสให้เตือนกันอย่างวันออกพรรษาเนี่ยพระก็จะเข้าปวารณาก็คือเปิดโอกาสให้เตือนกันได้ เมื่อเตือนกันได้ ก็พระผู้ใหญ่ก็เตือนผู้น้อยได้ผู้น้อยก็มีโอกาสเตือนผู้ใหญ่ได้เรียกว่าก้าวขาเข้าไปในชีวิตเขาได้บ้างแต่ถ้าก้าวลึกเข้าไปเกินไปเขาก็เรียกว่า ก้าวก่าย แต่ถ้าก้าวเข้าไปพอดีแล้วก็เตือนเตือนนี่เรียกว่าเป็นความเมตตา ดังนั้น การเดินทางของชีวิตถ้าจะไม่กระอักกระอ่วนเกินไปเปิดโอกาสให้เตือนกัน วันนี้ก็เริ่มทำงานแล้วท่าน นะก็ ตั้งใจว่าถ้าหากว่าใครจะเตือนเราได้บ้าง ก็จะรับฟังด้วยดีถ้าหากเป็นการเตือนโดยธรรม หรือถ้าจะเตือนโดยความหมั่นไส้ ก็ เราก็ยินดีรับฟังไว้แต่เราก็จะไม่สนใจไม่ใส่ใจ เลือกเฉพาะส่วนที่ดีและเกลี่ยส่วนที่ไม่ดีทิ้งไป ดังนั้นอะไรก็ตามทีที่เรารู้สึกว่าเป็นข้อบกพร่อง บางทีก็ดีเหมือนกันนะก็ทำให้ตาสว่างขึ้น <coughs> งั้นอะไรดีๆ ก็ เปิดโอกาสที่จะแบ่งปันอะไรที่ไม่ดีเปิดโอกาสให้คนอื่นเตือนนี่คือการพัฒนาร่วมกันเพื่อการเดินทางของประเทศชาติอย่างมีความสุข ธรรมะถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เช้านี้ขอเจริญพร